จับไปดีๆนะลูกไปวางไว้
บ่ไปหาเราดอกมันใหญ่
วางไว้นะ โอเค
เห็นบอกเขาแค่ข่อยยังมันจะ หนาเจ๊แดงนะจ๊ะ ข่อยไปจังเลยข่อยขาข่อยไว้ต้องทางข่อยมันมาก
อาชงกาแฟให้หน่อย ซื้อหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนี้ว่าบ่ทำให้เจ๊เจ๊
ซื้อหน่อยไหมคะ ซื้อกาแฟหน่อย ขายอะไรคะ อ้าม
แดงแดงแดง
ชิมมีการชิมกาแฟด้วย
ไปแล้วมันความดูแลมัน
แดงไปไหนวะ
เอาฝาบลงให้
อืมคือเปรี้ยว
ก็นั่นแหละ
แต่ตัวนี้ข่อยกินแตะตอนไก่
ย่าก็กินแต่ตอน มันเป็นพวงไข่อะพวงนมพวงไข่
ใหญ่ อืมทำไงใครพ่วง
อืม เปรี้ยว เคยชอบมันดี
แกงน้องใหม่
แต่ว่าเขาใส่ผักขะแยงแต่คนนี้เนี่ยอันนี้คนใส่ผักขะแยง
พักยังก่อน ตื้อ
ผักขะแยง
พักสะแงะ
อืม
เป็นเนี้ยมันเป็นเนี้ย
แต่กี้คนกินบ่เป็นดอกพี่พี่แล้วไปเฮ็ดคนกิน
อืม ผักสะแงะ อืม
เฮ็ดเองเหรอจะเอาเพิ่นเอาไปใส่
เค เอฟ ซี อันนั้นแล้วนี่
ไม่ใช่จ้ะ
แม่ค้าแม่ค้าซื้อกาแฟแน่จ้า อันนั้นอะไรล่ะลูกตัวอะไรน่ะ สิง
มันโตกินบ่ได้
สิง อ๋อสิงโต <laughs> สิงโต
สิงหยังก็
สิงโต
กินตอนไก่ให้
อืม
กินด้วย
แม่แม่ค่าแม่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 ค่าแม่ค่า แม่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 ค่าขอดาวให้แน่แม่ค่า แม่ค่า
ดาวหอย
ขอดาวหน่อย
มันบอกกับนาวางเลย
แม่ค้า
ก็ได้ว่า
แม่ค้าจ๋า
ถามยังไม่คงจำตัวตัว
แม่ค้าจ๋าชงกาแฟเหรอคะ เออโอ้ใส่น้ำร้อนอีกโอ้โอ้ใส่แล้ว อ่าอ่าชงชงหมุน
น้องยังไปอยู่น้ำมันย้ายมัน
อืมอืม
เหยียบตามันเข้ามามามันไปไว้ พลิกแล้วพลิกอีก
น้องเพชรน้องเพชร
เออมันปี
น้องเพชรมาขอดาวให้ยายหน่อย เมื่อมันเอากันไปเปิดหนังให้กันเบิ้งอะติบุนะ
ร้อน
เออ
ยังมาถึงหลัง
ทำอะไรคะ โอ้มีเสียงด้วย มีเสียงด้วย
ถุงถุงถุงใส่เสื้อผ้าเก่า
นี่ เกาซ้ำไหนนี่นี่ถุงมัดเพิ่นมัดไป
โอ้เปิดแล้วโอ้กดน้ำร้อน
อืมอืมกดกาแฟกดน้ำห้อน
อืมได้เห็นหรือเปล่า
สองแก้วค่ะเอา อเมริกาโน่กับมอคค่า
เด่นแค่หน่อยนี่มดเมียง
เอานี่เด็อีแม่แม่
สิงโต เอ้า
กินนิ่มเหรอ
ยายไม่รู้อ่ะไม่ได้ทำไม่ได้เก็บ
เอาตายตายตาย โอ้สิงโตโอเคสิงโตถูกต้องลูก ว้ากลัว
แฮ่
นี่ยังขนมแห้งไม่ต้องคนหนึ่งมานำ ถามหนึ่งหนึ่งเส้นก่อนตะกี้
เธอเท่าไม่เสียบ
ที่แบบนี้ต้นเนาะคนอีสานเนี่ยเนาะ
หนึ่งใช่ยังก่อน
ใช้โทไม่เสีย
เท่าไม่เสียบ
เท่าไม่เสียบ
ใช่ขี้เท่าไม่เสียบนะ
อ่า อืมกาแฟหน่อยนะ
กาแฟหน่อย
<laughs> เอากาแฟหน่อย
กระเด้ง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 
เจ็ดจริงเต็ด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 จริง เต็ดจริง
โมนะเอิง โมนะเอ้ย
ได้ไรสดเลยเมื่อวานนี่ ได้ทวดกินข้าว โอ้ขายกาแฟเลย
เดี๋ยวไป บ่ บ่เอาหยังมานี่
แดงแดง
เดี๋ยวจะเอาให้มันเดี๋ยวให้อยู่
แม่ก็กินแม่ก็กินน้ำเย็นนี่นี่น้ำแม่ นี่นี่
มันเป็นไปเสียงานตัว
กูได้ไหนเอ้ยกินก็กินไปแล้ว
วัน
ไป
ใส่กระต่ายนี่บ่
จำตับกอดเนี่ย
เออ
เต้
นี่ค่ะ
โอ้ยอยู่นี่เต้ใกล้ๆเนี่ย
เจ้าหลายเจ้า
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ซื้อหน่อยจ้าซื้อกาแฟหน่อย
เพื่อนกด เออ
น้ำเพิ่มถึง
<laughs> ค่ะขายกาแฟ
แต่ที่คือมันนี่
ค้าขายกาแฟ
ทางยังจะได้กินน้ำได้อยู่
โอ้ลองสดเบิ้งข้าวปุ้น ข้าวปุ้นอ่อนดีเนาะ มันก็น้ำเปล่าเลยแซ่บอยู่ แต่จริง แซ่บ
เงียบหมดแล้ว
แซ่บ แซ่บอันนี้ไปปาดสู้ย้ายเข่ากินเนี่ยเนี่ยเอ้า หมักอันนี้แล้วแล้ว เนี่ย จัง
บอกเนี่ย
จังจางซ่า
บอกพี่ล่าตัวนี้
เออบักพี่ล่านี่
เดี๋ยวพี่ลานะ
เอานี่
พี่ลาล่ะ
ปาดปาดปาดนี่สิเด้อ เคยเคยปาดผลไม้วะ
ไม่เคย
เนี่ยพอปาดปาดควันมันออกแล้วเนี่ยโนโนโนเออโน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 เออเออปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ทำอย่างนี้ไม่ไม่ทำอย่างนี้อ่าโอเค เคยอยู่เคยอยู่อ่ะ
เคยเห็นเขาเฮ็ดอยู่
ดูวิดู ดูวิธีนะดูวิธีปอก ปอกหมักพิลานะคะ
รุดมือบ่ลูก
อืมเห็นบ่ถือแต่อยากอายคนอยู่เนาะคนเมืองจะ
จะรุดมือแหละ
อ๋อ
คนเนาะเนาะ
คนเบิ่งอยู่พันหาตอนนี้
อืม
เฮ้ยตึ๊ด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 
พี่น้องออกไปก่อนก็ได้แล้วค่ะแล้วเขาว่าไหม
ผู้ปาดกับมักพีลาคือทอกันนะ
อ๋อจะปุ๊กปิ๊กน่ารัก
เออเออปื๊ดพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะปาด
อืม
ปื๊ดเอ้ย ปาดข่อยละว่าเพิ่นปาดบ่เป็นเพิ่นปาดเป็นก็ข่อยพุ่นละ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  แม่งนี่
มะม่วงโลเท่าไหร่
ขอโทษ
มองเท่าไหร่
ดูดูดู
ฝรั่งโลเท่าไหร่
โอ้ไม่ยังเนี่ย
อะไรอะลูก
พี่ลาล่ะ
พี่ลา
ว่าแพงๆเลยพี่ลาล่ะ
โอเค
บอกแบบยังได้ตัว
ดูนะดูนะ ดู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 แล้วมัดมัดทำได้ไหมเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะโอ้โห โอ้โห
โอ้ย ร้านข่อยก็ได้
เก่งมากตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อยเอ้ย ตบมือให้หน่อย ยาคือว่า จำเกี้ยวบอกเบิ่งแซ่บ
โอ้โห
โอ้โหพี่ลาล่ะเอ้ย อะไร
นี่โอ้โห
ปาดสวยงามเลย ว้าว ว้าวแจ็บบ่ลูก เฮ้ เอาแจ็บบ่เคยหน้าต่างท่าน
นี่จี
หือ
เหือมานะ หุ่นหุ่นหุ่น
ปาไปให้ย่าทวดไปหาไปให้ย่าทวดไป
ให้ยายทวดแล้ว ถือไป ถือไปได้ไหม ไหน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 จะไปหอดไหนเนาะป่านนี้เนาะ
แต่ทางนี้บ่ ทางนี้ไปบ่ได้
หอดยายทวดบ่เนาะเนาะป่านนี้เอาหอดยายทวดบ่พี่น้อง อือ อือ เอา
นู่นทวดอยู่นู่น
ฮะทวดอยู่ไหน ฮะ ทวด
มาดูอ่ะ
ทวด
มันเน่าบ่แห้งแล้ว
เอา เอากระได
มันเน่า
บ่เน่าได้ล่ะแม่
โอ้ยฉันกินบ่เสีย
นั่นเดี๋ยวก็ว่ามันเน่าไม่ใช่อันนั้นเป็นบักสาลี่ที่มันเน่าน่ะอันนี้เป็นอันทับทิม
ปันบักบักกีฬา
เออบักพีลาแม่ เออ
มันเน่ามันหนาวมันเน่า
รู้จักไหมพี่น้องมักพิลา
หมู่บ้านเมื่อวานเป็นร้องเพลงดิ
มันเน่า
อีหยังก็ว่าแม่ย่ายเราร้องเพลงอีหยังก็ว่า ขึ้นหอตลอดเวลาไม่ได้มาร้องนะ
<laughs>
เมื่อวานขึ้นหอตลอดเวลาไม่ได้มาร้องเพลงรักกันเลย หายมาท่านซื้อ
คิดฮอดตลอดเวลาตัวนั้นน่ะ
เหนื่อยนะ
คิดฮอดหลาน
เอา ว่ามันขึ้นหอดแตนมั้ยมัน
บ่ขอเข้าใจผิดหมายถึงว่าคือฮอดลูกว่าแม่นคือฮอดหลาน
คือว่า
มาว่าคุยว่าโอ้จะว่าไปใช้ดอกมีดให้เขาอีหยังกูว่า
เด้
มันยังบีกับบ่อยู่ บีไปถอนแก้ว
เออ
ไป
อยู่ผู้เดียวมิดซีรีส์บัดนี้
ไปทอน ไปทอนเกี่ยวกับให้ออกจากโรงพยาบาลว่าเขาเฮ็ดแห้งหมดนะ
นางคุมกับมัดเมื่อเมียดีแล้วเก็บ
หันห้างห้างเถอะมันก็โรงพยาบาลเนาะมันก็บ่แม่นคลินิกเนาะอันคลินิกเขาเจ้าจังค่อยใส่ยา
คนน้อยไปใช้คนน้อยไว้เสีย
แม่น
นั่น
นั่นแหละ
อ๋ออย่างเงี้ย
ลูกไปถอนลูกไปถอนลูกขี้ดีดิแต่ว่าก็
อืม
นั่นแหละ ยาไร